อัปเดตแปลงผักที่ปลูกด้วยเศษใบไม้หมัก แล้วผักจะงามหรือผักจะเป็นโรคเชื่อว่าหลายๆ คนคงอยากจะเห็นการเจริญเติบโตแล้ว มาดูไปพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะที่นี่สวนเมเปิ้ลจังหวัดกาญจนบุรี เราปลูกผักไว้หลากหลายชนิดเลยนะคะ จุดประสงค์ก็คือปลูกโชว์ให้นักท่องเที่ยวมาชมค่ะ เราก็ทยอยปลูกตามระยะเวลาที่เขาให้ผลผลิตนะคะ โดยกำหนดวันที่เขาให้ผลผลิตเอาไว้แล้วนะคะ สมมุติว่าอยากปลูกกะหล่ำปีแล้วให้สวยวันที่ 20 ธันวานะคะ เราก็จะนับถอยหลังไปประมาณ 60-65 วันค่ะ ดังนั้นนะคะเราก็จะต้องย้ายต้นกล้าวันที่ 17 ตุลาคมนะคะ และผักชนิดอื่นๆ รวมไปถึงดอกไม้นะคะ ก็จะใช้หลักการนี้เช่นกันค่ะ ทีนี้นะคะเรามีการย้ายต้นกล้าลงแปลงผักเนี่ยหลายอย่างเลยค่ะ แล้วก็เริ่มเพาะเมล็ดไปบางส่วนแล้วด้วยนะคะ แปลงผักของเรานะคะ เป็นวัสดุจากเศษใบไม้ที่ผ่านการหมักมาแล้วค่ะ และสำหรับผักที่ลงปลูกไปแล้วนะคะ ก็สามารถเจริญเติบโตได้ดีเลยค่ะ เช่น บวบฟักทองแฟงนะคะ ที่ถูกปลูกด้วยปุ๋ยหมักใบลำไยของเราเนี่ยงามดีมากๆเลยค่ะ คิดว่างามกว่าปลูกในแปลงดินอีกนะคะ เหมือนเขาจะชอบใบลำไยหมักของที่สวนเลยค่ะ ส่วนผักชนิดอื่นๆนะคะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ แต่ก็มีอยู่อย่างหนึ่งนะคะ ที่มีปัญหานั่นก็คือพริกค่ะ ปัญหาของพริกก็คือโดนหนอนกินใบไปนะคะ ก็ต้องใช้สารทางการเกษตรเข้ามาช่วยค่ะ ใช้ยาเข้ามาฉีดพ่นนะคะ ส่วนผักอื่นๆก็ไม่ได้ฉีดอะไรเลยค่ะ ในส่วนของมะเขือเทศนะคะ ก็เจริญเติบโตได้ดีเลยค่ะ การอัปเดตแปลงผักนะคะ ก็ต้องดูกันต่อหลาย ๆ EP เลยค่ะ เพราะว่าผักก็ยังไม่ได้โตเท่าไหร่เลยนะคะ แต่เห็นว่าพวกผักเจริญเติบโตได้ดีแบบนี้นะคะ ก็ยังมีเรื่องที่กังวลอยู่นะคะ ก็จะเป็นห่วงพวกมะเขือเทศนะคะ มะเขือนะคะ แล้วก็พริกค่ะ มันจะมีโรคอยู่โรคหนึ่งนะคะเพื่อนๆ โรคนั้นก็ชื่อว่าโรคเหี่ยวเขียวค่ะ โรคนี้นะคะ เกิดจากเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่งนะคะ อาการของต้นเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเลยค่ะ ปลูกไปงามๆอยู่ดีๆนะคะ อยู่ไปอยู่มาวันดีคืนดีวันหนึ่งนะคะ กลางวันเนี่ยเจอแดดก็จะเหี่ยวค่ะ ส่วนกลางคืนนะคะ เย็นๆหน่อย ใบก็จะตั้งขึ้นมานะคะ จะเป็นอยู่อย่างนี้ 2-3 วันค่ะ แล้วพืชของเราก็จะตุยไปเลยนะคะ โรคนี้นะคะเป็นเชื้อแบคทีเรียที่คิดว่านะคะ น่าจะเกิดในระบบรากค่ะ เพราะเชื้อนะคะจะสะสมอยู่ในซากพืชนะคะ ดินหรือว่าเศษวัชพืชนะคะ และบางทีนะคะ วัสดุที่เราใช้ปลูกเนี่ยก็อาจจะมีเชื้อนั้นอยู่ได้ค่ะ และก็คิดว่าเชื้อนะคะ อาจจะมีอยู่ในพวกปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกด้วยค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ นานมากแล้วล่ะก็เคยประสบพบเจอกับโรคนี้อยู่เหมือนกันนะคะ แต่พอมีความรู้มากขึ้นมีประสบการณ์มากขึ้นนะคะ เราก็มาแก้ไขและปรับปรุงที่ระบบปุ๋ยค่ะ สูตรปุ๋ยที่ใช้นะคะ ก็จะมีตัวแคลเซียมค่ะ จะช่วยให้ต้นไม้เราแข็งแรงขึ้นนะคะ พวกแคลเซียมธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองนะคะ จะทำให้เซลล์ของต้นไม้เนี่ยมีผนังที่แข็งแรงขึ้นค่ะ พวกโรคพืชต่างๆนะคะ ก็จะเข้าได้ยากค่ะ แล้วแมลงนะคะ ก็จะไม่ค่อยชอบค่ะ เพราะว่ากัดกินได้ยากนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ทางสวนเราก็ยังไม่ได้ประสบพบเจอกับโรคเหี่ยวเขียวนะคะ เพราะว่าต้นไม้เนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงค่ะ ถ้าใครไม่อยากเป็นโรคนี้นะคะ เราจะฆ่าเชื้อด้วยยูเรียนะคะ 80 กิโลกรัมนะคะ และปูนขาว 800 กิโลกรัมค่ะ จะใช้กับพื้นที่ 1 ไร่นะคะ และถ้าเพื่อนๆดูแล้วเห็นว่ามีประโยชน์นะคะ ดูแล้วเพลินนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราสวนเมเปิ้ลด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ